พระเจ้าเนี่ยมอบสิทธิอำนาจให้กับเรานะครับให้แก่ผู้ที่เชื่อนะครับแล้วก็วางใจในพระองค์หลายรูปแบบด้วยกัน เพื่อให้เราดำเนินชีวิตในพระคุณนะครับและก็สันติสุขและก็พันธกิจของพระองค์อย่างมีชัยชนะ เพราะนั้นนี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา หลักๆนะครับจากพระคัมภีร์ นะครับมี7สิทธิอำนาจด้วยกันที่เราจะ ได้ฟังนะครับแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็เรียนรู้นะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่า สิทธิอำนาจเนี่ยนะที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับสิทธิอำนาจในความเป็นบุตรของพระเจ้าอันนี้ทุกคนรู้ดีนะครับ ในยอห์นบท ที่1ข้อ12นะครับแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นความหมายเนี่ยเราไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น แต่เราเป็นลูกของพระเจ้าเลยนะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีมรดกนะครับร่วมรับมรดกกับพระเยซูคริสต์ มรดกก็โหมาตั้งแต่นี่เลยฮะอับราฮัมอิสอัคยาโคบ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย ที่ผมเคยพูดคำหนึ่งเสมอว่าวันนี้เราเลยเวลาที่เราจะมาอธิษฐานน้ำหูน้ำตาไหลแล้วจริงๆพระเจ้าให้แล้วครับ พระเจ้าให้อยู่แล้วให้ตั้งแต่สร้างเราแล้วตั้งแต่ปฐมกาลตั้งแต่ก่อนสร้างโลกตั้งแต่เรายังไม่เกิดตั้งแต่เรายังไม่อยู่ในท้องแม่เรา เพียงแต่ว่าเรานะฮะ คิดดูดิกว่าจะมาถึงรุ่นเราอ่ะผ่านมาไม่รู้กี่พันปีอ่ะ จากพระสัญญาของพระเจ้าตรงนั้นเนี่ย มันถูกอะไรต่างๆเนี่ยบดบังลองคิดดูนะมนุษย์คู่แรกอ่ะ อาดัมกับเอวา ก็ถูกมารซาตาน มาในคาบของงูใช่ไหมฮะแล้วก็หลอก ให้กิน ดอกให้แบบทำบาปแรกของโลก แล้วก็ให้กินนะฮะสุดท้าย ก็กลายเป็นว่า ต้องลำบากอ่ะจริงๆเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ลำบากขนาดนี้นะ <laughs> แต่ก็นะ มันลำบากแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปนะเพราะเราไม่ได้สู้คนเดียวนะครับสิทธิอำนาจที่2ที่พระเจ้าให้คือเป็นสิทธิอำนาจที่เรานั้นจะมีชัยเหนือความบาปและก็เหนือความตายนะ ในโรมบทที่8ข้อ2ก็บอกเราว่าด้วยว่าธรรมบัญญัติของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายนะพ้นจากธรรมบัญญัติแห่งบาปและความตายแล้ว มีคำว่าแล้วด้วยแล้วก็คือเรียบร้อยแล้วนะเราพ้นจากอำนาจของความบาปแล้ว เราพ้นอำนาจของความตายไปสู่ชีวิตนิรันดร์แล้วนะครับเรามีสิทธิอำนาจแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจแล้วเรารับเอาแล้วเราเข้าถึง นะมั่นใจว่าเราก็จะสามารถปลดปล่อยช่วยเหลือคนอื่น ที่เขายังไม่เข้าใจนะในสิทธิอำนาจตรงนี้ ได้ด้วยนะครับ ความหมายคือเรามีชัยชนะเหนือความบาปไม่ต้องตกเป็นทาสอีกต่อไปนะครับ หรือ เขาเรียกว่าไม่ต้องตกเป็นทาสของอดีตนะเราเคยอาจจะ เทาๆดำๆมืดมนมืดมัวนะแต่ขอให้เรามั่นใจครับว่าโดยพระเยซูคริสต์เรา ถูกไถ่เรียบร้อยเราปราศจากบาปเรียบร้อยนะ ไม่นับที่ทำเพิ่มนะทำเพิ่มก็ต้องเคลียร์วันต่อวันนะครับอธิษฐานสารภาพเอาขอ พระโลหิตของพระองค์นั้นชำระ นะผมไม่เชื่อว่าถ้าคนเราตั้งใจจริงๆอ่ะจะไม่มีวันที่ จะทำบาปซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นปีๆหรอกฮะ ถ้าเราตัดสินใจจริงๆที่เราจะคว่ำมันนะ มันจะหลุดครับพระเจ้าจะช่วยเราสิทธิอำนาจที่3คือสิทธิอำนาจในการขับผีและก็รักษาโรค ในพระธรรมลูกาบทที่10ข้อ19นะครับดูเถิดเราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูและแมงป่อง และเหนือฤทธิอำนาจของศัตรูทั้งสิ้น และจะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายแก่ท่านได้เลยอาเมนไหมพี่น้องสิทธิอำนาจนี้เจ๋งมากเลยนะคือ งูก็ทำอะไรเราไม่ได้พิษของงูก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นโควิดกันทั้งบ้านนะขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่เป็นนะไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งแต่ว่าโดยพระเจ้า คือผมแบบว่าผมมั่นใจสุดๆเลยวันนั้นนะถามคนในบ้านผมดูทุกคนได้นะแมสผมก็ไม่ใส่นะผมก็นอนกันปกตินะผมไม่เป็นอยู่คนเดียวผมบอกเลยว่า ถ้าแค่โควิดธรรมดาเนี่ยพระเจ้ายังช่วยผมไม่ได้แล้ว พระเจ้าจะไปรักษามะเร็งได้ไงอันนี้คือไม่ได้ดูถูกพระเจ้านะเพราะว่าผมมั่นใจในพระเจ้าผมจึงพูดแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยถ้าเราความเชื่อเรายังไม่มั่นคงเราไปท้าทายหรือไปทดลองอะไรเงี้ยก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะไม่ใช่จะลอกเลียนแบบนะแต่ว่าความเชื่อเราต้องสร้างเองครับความมั่นใจมันจะเกิดขึ้นนะถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้า เรานะครับได้รับอำนาจฝ่ายวิญญาณเหนือมารซาตานไม่ใช่ด้วยตัวเราเองนะครับแต่ว่าโดย พระเยซูนะหรือพระนามของพระเยซูประการที่4นะครับสิทธิอำนาจในการประกาศข่าวประเสริฐ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราได้รับนะครับหรือว่าเรามีสิทธิอำนาจในการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ย คืออย่างนี้ในความเป็นคริสเตียนในความเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจนี้อยู่แล้ว นะฮะแล้วเราก็จะได้รับการปกป้องได้รับการป้องกันนะผมยังไม่เคยเห็นมีผู้ประกาศข่าวประเสริฐคนไหนที่แบบ เป็นอันตรายหรือว่า มีอันตรายผมเคยเห็นคลิปหนึ่งนะฮะ ผู้รับใช้นะครับกำลังเทศอยู่ใน ในที่โบสถ์นะแล้วก็มีแบบ ไม่รู้ว่าคนคุ้มคลั่งหรือว่าเขาถูกผีเข้าหรือยังไงก็ตามนะเขาเหมือนแบบจะไปทำร้ายนะนักเทศหรือว่าผู้รับใช้คนนี้นักเทศแค่ยกมือขึ้นแล้วก็อธิษฐานนิดเดียวกระเด็นกระดอนแล้วก็ชัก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 เลยอ่ะนะผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้เห็น เพราะนั้นนั่นคือพระเจ้าครับพระเจ้าจะปกป้องเรานะครับเพราะนั้นสิทธิอำนาจในการประกาศข่าวประเสริฐก็อยู่ในมัทธิวนะครับบทที่28ข้อ18 19 20นะซึ่งเหตุฉะนั้นอย่างเงี้ยเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็คือเป็นพระมหาบัญชาของเรานั่นเองนะครับ ความหมายคือพระเยซูให้สิทธิอำนาจแก่เราในการที่เราเป็นตัวแทนของพระองค์ บนโลกนี้นะครับในการประกาศข่าวดีให้โลกได้รู้สิทธิอำนาจที่5ครับสิทธิอำนาจในการที่เราจะสามารถอธิษฐานในนามพระเยซูได้ เราสั่งในนามพระเยซูได้เราเป่าประกาศในนามพระเยซูได้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ14นะครับถ้าท่านทูลขอสิ่งใดในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้นอาเมนไหมพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราขอลงท้ายในนามพระเยซูอยู่แล้วนะเพราะเรากำลังขอให้พระเยซูทำ เพราะฉะนั้นการอธิษฐานของเราเนี่ยมันไม่ได้ว่างเปล่านะครับเราเข้าถึงพระบิดาผ่านทางพระนามของพระเยซูและสิ่งที่เราขอนั้นก็สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยพระองค์ตอบทันทีนะอะไรที่สอดคล้องกับ น้ำพระทัยของพระองค์หรือพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ตอบแน่นอนนะแต่ถ้าอันไหนยังไม่ค่อยตรงก็อาจจะรอก่อนนะยังไม่ถึงเวลาหรือว่าให้เรานั้นไป ใคร่ครวญแล้วก็ค่อยมา อธิษฐานใหม่ นะอาจจะเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนท่าทีอะไรอย่างนี้สิทธิอำนาจที่6ครับสิทธิอำนาจในการที่เราจะเป็นพยาน ของพระเยซูนะครับในกิจการบทที่1ข้อ8แต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเสด็จมาเหนือท่านแล้ว ท่านจะได้รับฤทธิเดชและจะเป็นพยานของเรานะก็คือตรงเนี้ย ถ้าใครได้รับการ เติมเต็มนะครับในพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะแบบประกาศแบบไฟลุกอะฮะแล้วก็ไม่ได้กลัวแล้วก็ไม่อายแล้วก็แบบไม่สน no care นะเราจะประกาศ เรามั่นใจจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเหนียมอายนะเรา กระมิดกระเมียนเราไม่กล้าเนี่ยแสดงว่าเราก็ไม่มั่นใจฮะ เหมือนเรา ถ้าเรามั่นใจว่าอาหารอันนี้อร่อยเนี่ยเราจะกล้าพูดใช่ไหมโอ้ยอันนี้อร่อยมากเลยแต่ถ้ามันไม่อร่อยเราจะบอกไงฮะ อันนี้ก็พอกินได้นะมันก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจพี่น้องนึกภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้นความหมายเราได้รับพลังฝ่ายวิญญาณในการที่เราจะเป็นพยาน นะครับอย่างกล้าหาญอย่างห้าวหาญแม้ในสถานการณ์ยากลำบาก นั่นแหละครับคือเหตุผลที่บุคคลสำคัญก่อนหน้าเรานะครับผู้รับใช้พระเจ้าก่อนหน้าเราในพระคัมภีร์เขายอมตายนะเพื่อพระเยซูเขายอมตายเพื่อการประกาศข่าว แต่เรานะฮะเราเจออะไรนิดนึงยังไม่ต้องถึงเพื่อทำเพื่อพระเยซูหรอกครับ เพื่ออะไรที่มันเล็กน้อยกว่านั้นอีกอ่ะเราก็ยอมแพ้แล้วนะยอมง่ายเกินไปนะประการที่7ครับสิทธิอำนาจ สุดท้ายนะครับก็คือสิทธิอำนาจในพระคำ ในฮีบรูนะครับบทที่4ข้อ12พระวจนะของพระเจ้ามีชีวิตและฤทธิเดช เพราะฉะนั้นพระคำไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดา แต่ฤทธิเดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และเราได้รับสิทธิ์ที่ เราจะใช้พระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตและในการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณนะครับรวมถึงที่เราจะแบ่งปันเป็นพรกับผู้อื่นด้วยนะนี่ก็คือ7สิทธิอำนาจที่วันนี้ผมได้นำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเพื่อที่เราจะได้มั่นใจนะครับว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรบ้าง